คำว่าให้เรารอของเขาเนี่ย หนูต้องรอเขาอีกนานแค่ไหนคะเขาถึงจะกลับมาเพราะว่าเขาดูนิ่งแล้วก็ไม่มีอาการอะไรเลยแต่เขาก็บอกว่าให้หนูรอเนี่ยผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ยคุณหมอฟ้าจะแนะนำน้องยังไงดี
อืมอืม อืม น้องผู้หญิงคะ ตื่นค่ะตื่น wake up
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คนที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์
อืม
ถ้าตอนนี้สิ่งที่น้องรอแล้วน้องรู้สึกเป็นทุกข์แปลว่าเขาไม่ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกอะไรของน้องเลย
อืม
ตื่นรักตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
มากกว่าที่รักเขาเนาะถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่ากับเขาแล้วก็รักเราจริงเดี๋ยวเขาวิ่งตามกลับมาหาเราเอง
ค่ะ
หนูจะนั่งรอใครสักคนหนึ่งเป็นของตายไปทำไมในเมื่อหนูก็มีตัวเลือกอะผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงอะผู้หญิงมีตั้งกี่ล้านชีวิตบนโลกใบนี้ผู้ชายก็มีอีกหลายล้านชีวิตไม่ได้มีแค่คนคนนี้คนเดียวทำไมต้องไปรอไม่ต้องรอเสียเวลา
อืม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  ค่ะ ค่ะ
และคนที่พูดว่ารอไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสัญญาณชัดเจนเลยเนี่ย พี่ว่า เขาไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของน้องเลยอะ
อืม
ตื่นเดินออกมาแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นค่ะคนที่เขาเห็นคุณค่าของเราจริงๆเดี๋ยวเขาจะวิ่งกลับมาตามเราเองไม่ต้องรอเป็นพี่พี่ไม่รอเออ
ค่ะ เออ
อืม
รักคืออะไร